อ้าวทุกคน พ่อแม่พี่น้องทุกคน
สื่อมันนี่ตรงนั้นไง
พูดพร้อมกันนะครับ
สื่อมันไม่ยอมขยับ
เราจะส่งเสียงนี้ให้กับคนที่อยู่ด้านหลังเรารู้ว่า กรมทหารราบที่ 11 กรมทหารราบที่ 11 มหาดเล็กรักษาราษฎร มหาดเล็กรักษาราษฎร เอ้าพูดติดกันกรมทหารราบที่ 11 มหาดเล็กรักษาราษฎร เราขอให้คนข้างในจงรู้เอาไว้นะครับว่ากรมทหารราบที่ 11 เป็นมหาดเล็กรักษาราษฎร
ขอเชิญมาต่อเลยครับ ในอนาคตนะครับ เมื่อประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินและนายพริษฐ์ ชิวรักษ์เป็นรัฐมนตรีกลาโหมชื่อก็จะเปลี่ยนไปอีก เป็นกรมทหารราบที่ 11 มหาดใหญ่รักษาราษฎร พี่น้องครับด้วยเหตุนี้นะครับ เร็วๆนี้
สัญญาณไม่ดีเลย ขนาด 5G นะเนี่ย
ส่งรูปยังไม่ไปเลยเนี่ย
เร็วๆนี้นะครับพี่น้อง
ขนาด 5G นะเนี่ยสัญญาณไม่ได้เรื่องเลย
หลังจากที่เราเคลื่อนไหวหลายครั้ง ผลก็คือว่า ประยุทธ์หรือรัฐบาลประยุทธ์ออกแถลงการณ์ บอกว่าจะใช้กฎหมายทุกฉบับ รวมไปถึงมาตรา 112 ด้วย วันต่อมาสื่อก็ไปถามว่า ฝากดูแลด้วยนะครับดูแลความสงบของในม็อบด้วยนะครับ นักข่าวก็ไปถามนายก บอกว่ารวม 112 ด้วยใช่ไหม นายกก็ตอบอย่างโง่ๆมาว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของตำรวจกูไม่เกี่ยว แสดงความโง่มาให้เห็นอีกแล้วและจะเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่รู้เรื่องที่อะไรเลยได้
นี่
พี่เขาพ่นทำไมอะแบบนั้นอะ
ยังไง
มันไม่ทำให้ภาพลักษณ์ของเราเสียเหรอ
และก็ขอบอกเลยนะครับใครก็ตามที่เอา 112 มาใช้ณที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะดำเนินคดีกับคุณไม้ลายยอมคุณพลิตชีวรักษ์น้องลุงหรือใครก็ตาม บอกให้เลยณที่แห่งนี้การใช้มาตรา 112 ของรัฐบาลประยุทธ์ มันคือการขุดหลุมฝังศพตัวเองและพวกเราจะช่วยให้มันไปสู่ขุมนรกเร็วที่สุดไม่ใช่แค่รัฐบาลแต่องค์คาพยพของระบบ ทั้งหมดจะพังทลายลงด้วยฝีมือของพวกเราและก็ขอบอกให้เลยนะครับว่า ทหารราบ11ก็จะราบเป็นหน้ากองโดยฝีมือของพวกเราประชาชนหน้าที่แห่งนี้
มันบังกล้องค่ะรีบเดินเลยค่ะ
งดเว้นการเล่นเลเซอร์สักเล็กน้อยนะครับงดเว้นหน่อยนะครับอย่าเพิ่งได้ไปยั่วโมโหใดๆอย่างที่ผมเรียนให้ทราบวันนี้เรามาชุมนุมกันที่นี่ด้วยความสงบด้วยความสันติ มาชุมนุมที่นี่เพื่อจะบอกกล่าวเล่าสิ
มากินลูกชิ้นก่อนยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
มาชุมนุมที่นี่ เพื่อจะบอกว่า
เท่าไหร่
ทหารทั้งหลายพวกนายพลมันโง่โดนเด็กมันแกล้งหลายครั้งหลายรอบและทำให้ มีผลดีต่อเศรษฐกิจเพียงประการเดียวโรงงานที่ผลิตลวดหนามดีใจเพราะมีงบ
พี่ เรียกให้หน่อย
ดีใจเพราะว่างบช่วยให้การผลิตต่างๆดีขึ้น
อันเนี้ย
แต่ที่มันโง่ก็คือว่าเอาลวดหนามมาขึงอยู่รั้วทำไม
โหยได้น้อยจังเลยอ่ะ
สองไม้เหรอ
เพราะพวกเรา
เออ น่าจะเอาผักให้ด้วยเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง ฝั่งโน้นฝั่งหน้ารัฐบาลใครที่คิดตัดลวดอยู่หยุดเดี๋ยวนี้มันจะกระเด็นไปโดนหน้าคนอื่น อย่าไปตัดลวดตัวพี่น้องผมขอความ ร่วมมือ นโยบายจะบุกเข้าไป ดังนั้นพี่น้องไม่มีความจำเป็นต้องไปยุ่งกับลวดมันอันตรายและมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยขอความร่วมมือหยุดการอย่าไปยุ่งกับลวดปล่อยมันไว้เป็นหลักฐานเป็นประจักษ์พยานของความอุบาทของทหารและองคพยพศักดินาจะดีกว่า การตัดลวดการไปยุ่งกับลวดจะทำให้ตัวคุณเองบาดเจ็บและไม่เท่านั้นจะทำให้คนอื่นเขาบาด
พี่น้อง การมานั่งชุมนุมณที่แห่งนี้ แล้วก็มาฟังพวกผมอภิปรายเรื่องราวของบ้านเมือง เป็นความรู้เป็นข้อมูลข่าวสารเพื่อท่านจะได้ไปบอกกับพรรคพวก
เนี่ยมันจะมีพวกมือป่วนอ่ะเนี่ยทำแบบเนี้ยแบบเนี้ยแล้วก็ฝั่งเขาก็ทำอะไรกันก็ไม่รู้
ที่ยังโง่หลักนานเป็นสลิมสีเหลืองอยู่
น่าเกลียดมากเลย
ให้เข้าใจซะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ให้ผมพูดต่อก็จะต้องขอถาม พวกที่เป็นสลิม เป็นพวกสีเหลืองพวกนามสกุลรักในหลวง พวกที่ประกาศจะปกป้องกษัตริย์ ขอถามหน่อย ท่านจะปกป้องกษัตริย์กันแบบไหน ไม่ใช่อยู่ดีๆกษัตริย์กษัตริย์กษัตริย์เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยไอ้สัตว์ ที่พูดนี่หมายถึงพวกที่คลั่งไคล้ปกป้องกษัตริย์ ที่พูดถึงแห่งนี้เพราะอยากจะถาม ประเทศไทย เรามีกษัตริย์ อยู่หลายประเภท ถ้าเรานับตั้งแต่อยุธยา ไล่ไปจนกระทั่งเราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เรามีกษัตริย์ที่แย่งชิงบัลลังก์ ฆ่ากันตายแม้กระทั่งพี่น้องฆ่ากันตายลุงหลานผัวเมียฆ่ากันตายมาตลอดนั่นคือกษัตริย์แห่งอยุธยา พอมาถึงธนบุรี เราได้กษัตริย์ที่ปกป้องเอกราช
โอ๊ย นิดเดียวเอง
ผู้เอกราชคือชาติไทย
ดูดไม่สะใจ
นามว่าพระเจ้าตาก สุดท้ายชีวิตของพระเจ้าตากก็ถูกประหารชีวิตคือถูกรัฐประหารชิงอำนาจ จะเอากษัตริย์แบบนี้ไหมธนบุรี แต่ถ้าจะเอากษัตริย์แบบรัตนโกสินทร์ ก็มีตัวอย่างหลายพระองค์ แต่พูดได้ง่ายๆก็เป็นกษัตริย์แบบ เช้าเฝ้าสีซอ เย็นเข้าหอโลกรามา หรือจะเอากษัตริย์แบบนายพริษฐ์ ชีวรักษ์ในนามของธรรมศาสตร์และการชุมนุม ข้อที่สี่ กษัตริย์แบบนี้ตรวจสอบได้โปร่งใส วิจารณ์ได้พูดได้ตำหนิติเตียนได้เพราะนี่คือความเป็นจริงของโลกมนุษย์ในสังคมประชาธิปไตย กษัตริย์แบบนี้จึงเป็นที่รักที่เคารพอย่างสนิทใจเชื่อใจและด้วยความจงรักภักดีหากเราวิจารณ์ได้พูดได้ โจมตีได้ตำหนิได้นี่คือประชาธิปไตยที่เราปรารถนาจะเห็นประมุขแห่งรัฐเหล่านี้ทำหน้าที่อันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจผมเองนั้นก็จงรักภักดีแต่ผมก็อยากพูดว่าภาษีอากรของพวกเรา เหตุไฉนไปอยู่เยอรมันทำให้เราเสียดุลการค้าเท่านั้นเอง แล้ววันนี้ก็อยากจะมาบอกพี่น้องตำรวจและทหาร ซึ่งก็ทำงานด้วยความยากลำบากต้องมายืนเฝ้า ต้องมานั่งเฝ้าต้องมาดูแลซึ่งไม่จำเป็นเลยพวกเรามีอารยะ วันนี้เราไม่ปรารถนาจะบุกเข้าไปหรอก เพียงแต่วันหนึ่งข้างหน้าเมื่อประชาธิปไตยเกิดขึ้น เมื่อนั้นแหละเราจะเปลี่ยน กองทหารราบ11ให้เป็นสวนสาธารณะ ให้กับพี่น้องประชาชนได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ที่พูดแบบนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ในราบ11มันมีบ้านพักส่วนตัวของอดีตนายกรัฐมนตรี คนหนึ่งที่ได้พำนักแต่ตอนนี้ออกไปแล้วนามว่าพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน และค่ายทหารโดยเฉพาะราบหนึ่งก็เป็นอดีตที่พักเป็นที่พักของนายกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งไม่ยอมให้พวกเราไปที่นั่นเพราะเขาอาย เพราะประยุทธ์ อายที่ไปอยู่ที่นั่น6 ปีในฐานะที่ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และมันขัดกับหลักกฎหมายที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะได้รับผลประโยชน์อื่นใดเพิ่มขึ้น นายกสมัครสุนทรเวช เคย ไปทำกับข้าว ได้เงินจากทีวีในฐานะที่ไปสอนทำกับข้าวผัดกับข้าว 3,000 บาท ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรียบร้อยเพราะฉะนั้นประยุทธ์ออกไป แต่เราก็ต้องคอยดู ประเทศนี้ไม่ปกติ ประเทศนี้ไม่ธรรมดาไม่เหมือนประเทศอื่นเขา กระบวนการยุติธรรมนี้ได้เข้าข้างประชาชนนี้ได้ดำรงซึ่งความยุติธรรม เราจึงเห็นปัญหาสองมาตรฐานอย่างมากมาย เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรม ผมก็เดาทางล่วงหน้า ศาลก็จะบอกว่า ระเบียบกองทัพ ให้ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ ได้เข้ามาอยู่ในที่พักในค่ายทหารซึ่งไม่ใช่แค่ที่พักอย่างเดียวรวมไปถึงพวกทหารเกณฑ์ที่ไปรับใช้ด้วย แต่ผมอยากจะกราบเรียนศาลรัฐธรรมนูญให้รับทราบหน้าที่แห่งนี้
หน้าคล้ายไทยภักดีเลย
นายประยุทธ์ไม่เคยทำประโยชน์อื่นใดนอกจากทำความชิบหายให้กับประเทศไทย ส่งเสียงดังๆไปให้ศาลรัฐธรรมนูญรู้ด้วย ประยุทธ์ไม่เคยทำประโยชน์อื่นใดนอกจากทำลายประชาธิปไตยทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และโชว์ความโง่รายวันให้เห็น ขอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาพ้นจากตำแหน่ง ประยุทธ์ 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 ชีวิตพวกเราไปให้พ้นจากพื้นแผ่นดินไทยเพราะท่านทำความชั่วช้าสามานเหลือเกินก็แล้วแต่ท่านผมไม่ได้ยินใดๆทั้งสิ้นประยุทธ์ ประยุทธ์
ออกไป
ออกไป ออกไป
ประยุทธ์
ประยุทธ์
ออกไป
ออกไป
ประยุทธ์
ไม่รู้ใครฟังไม่ได้ยินทั้งสิ้น พี่น้องครับ